ที่ฝันเนี่ยปรากฏว่าเจอจริงๆคุณเจอพระเครื่องเต็มไปหมดเลยวัดแห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่สามตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปถึงที่วัดเขาพระก็ได้พบกับพระไพโรจน์มหัตพโรนะฮะท่านรองเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เล่าเรื่องราวในฝันให้ฟังนะฮะบอกว่าฝันเห็นพญานาคมาบอกให้เดินไปที่ฐานเจดีย์เก่าแล้วจะเจอกรุพระเก่า
ค่ะ
ขอให้ขุดพระขึ้นมาหลังจากนั้นท่านรองเจ้าอาวาสก็สะดุ้งตื่นครับและมานึกถึงความฝันที่เกิดขึ้นช่วงสายก็เลยเดินไปที่บริเวณฐานเจดีย์เก่าภายในวัดเนี่ยแหละฮะซึ่งเป็นเจดีย์เก่าศิลาแลงที่อยู่คู่วัดแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณขณะที่ท่านเนี่ยเดินรอบๆเจดีย์ได้ยินเสียงกระซิบอีกคุณ
ค่ะ
ได้ยินเสียงกระซิบบอกขุดตรงนี้พระอยู่ตรงนี้เสียงแว่วเข้าหูเลยท่านรองเจ้าอาวาสบอกแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครทีนี้ก็เลยไปเรียกพระลูกวัดมาช่วยกันขุด ขุดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงพบไหใบหนึ่งฮะเป็นไหดินเผาทรงแจกันสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรปรากฏว่าภายในไหคุณดูสิพระเครื่องเต็มไปหมดเลยคล้ายเป็นพระซุ้มกอนะครับซึ่งเป็นพระเครื่องดังของจังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
ก็ไม่สามารถระบุได้นะว่ามีความเก่าแก่หรือสร้างขึ้นมากี่สิบกี่ร้อยปีแล้วหลังจากนั้นก็นำพระเครื่องเหล่านี้ขึ้นมาไว้ที่กุฏิครับ พระไพโรจน์ท่านบอกว่าได้แจ้งเจ้าอาวาสวัดและถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก็ประหลาดใจเหมือนกันกับสิ่งที่ฝันและสิ่งที่พบเห็นมันเป็นความจริงโดยปัจจุบันนะวัดแห่งนี้มีความทรุดโทรมผุพังไปตามกาลเวลานะครับเพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ขาดงบประมาณมาซ่อมแซมบูรณะส่วนพระที่ขุดพบนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้แก่วัดให้กับชาวบ้านในพื้นที่อยากให้ญาติโยมได้เข้ามาเช่าบูชาเพื่อร่วมบำรุงบูรณะวัดและความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับอ่ะล่าสุดหลังจากได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้กับญาติโยมและชาวบ้านที่มาทำบุญได้ฟังกันต่างก็เชื่อว่านิมิตในความฝันของพระไพโรจน์เป็นสิ่งที่เป็นมงคลจนกระทั่งเจอพระเครื่องที่เป็นมงคลด้วยแต่ทีนี้ต้องตรวจสอบดูนะว่าพระเครื่องเหล่านี้มีอายุเก่าแก่แค่ไหนนะฮะ
อืม ใช่
พระเจ้าตากอยู่ตรงนี้มันเป็นค่าย
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ายของพระเจ้าตาก
อันนี้ฝังอยู่ที่ดินใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม
ฝังอยู่
มันอยู่ในไห
ครับ
ใช้ขึ้นมามันดินอย่างนั้นก็มาล้างเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยล้างแล้วนะเนี่ย
สวยทุกองค์นะ ล้างแล้วนะครับ
ล้างแล้ว
ซุ้ม
ล้างมันก็ไม่เหี่ยมหรอก
ครับ ครับ อันนี้เป็นซุ้มกอนะ
อืมจุมกอพิมพ์นิยม
ครับ ครับ เช่าจากที่นี่นะครับ
อืม
ได้รับจากมือหลวงพ่อทุกองค์นะครับ ครับ สาธุนะครับ
เมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปถึงที่วัดเขาพระก็ได้พบกับพระไพโรจน์มหัตพโรนะฮะท่าน
ให้ทำเป็นที่ ไม้ออก
ท่านรองเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เล่าเรื่องราวในฝันให้ฟังนะฮะบอกว่าฝันเห็นพญานาคมาบอกให้เดินไปที่ฐานเจดีย์เก่าแล้วจะเจอกรุ